คุณเลือกแม็กกว้างเท่าไหร่สำคัญพอไหมดึงแง่ยางเกินไปหรือเปล่าใส่ก็เหนื่อยละ สวัสดีครับมาอยู่ในช่วงคุยกับโหนกนะครับบนรถที่มีชื่อว่า Mitsubishi Mirage นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่า Mirage เนี่ยปัญหา มหาศาลเลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า ไม่ได้บอกว่ารถไม่ดีนะครับปัญหามหาศาลของผมคือหนึ่งล้อเนี่ยมันเป็นล้อมินิมอลล้อแม่งเล็กมากนะครับล้อมันประมาณถ้าผมจำไม่ผิด3หรือ4นิ้วเองอะนะครับแต่ปัญหาเนี่ยปัญหาที่มันเกิดเลยนะ แม่งใส่ล้อกว้าง7แล้วแม่งติด หลายๆคนเจอปัญหานี้แน่นอนครับใครขับ Mirage นะครับเจอปัญหานี้แน่นอนมันติดจริงๆมันติดซุ้มเลยนะครับเพราะว่าซุ้มล้อมันค่อนข้าง flex มันไม่ติดล้อหน้าหรอกมันติดล้อหลังนะครับเวลาใส่รถ Mirage นะครับต้องทดเชยไซส์ยาง195 50ใส่ก็เหนื่อยละ หลายๆคนอาจต้องหลบไปเล่น175 50 15 185 45 15ไอ้ยางพวกนี้มันมีผลิตนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจก็ต้องมาดูว่าความสำคัญว่าคุณเลือกแม็กกว้างเท่าไหร่สำคัญพอไหมดึงแง่ยางเกินไปหรือเปล่านะครับการเลือกแม็กของรถ Mirage สำคัญมากๆนะครับเพราะผมบอกเลยว่า Mirage คือจุดเริ่มต้นของการที่ใส่แล้วล้อติดซุ้มใส่แล้วล้อติดซุ้มเฮ้ยพี่ทำไมจำแล้วแม่งติดวะ แต่หลายคนแม่งไปแก้ปัญหาโดยการใส่ยูริเทนทั้งหลังนะครับทำให้โช้คพังนะเว้ยฉะนั้นการแก้ปัญหาแบบนี้ไม่ถูกต้องโชคอัพต้องให้โช้คทำงานแบบ 100% นะครับถึงจะเป็นจุดที่ดีที่สุด นะครับแน่นอนผมต้องบอกก่อนแหละว่า1 Mirage สิ่งที่ผมพูดถึงเรื่องโช้คอัพเนี่ยมันมีปัญหาตรงรถ Mirage รุ่นเก่าถ้าใครขับรถ Mirage ตัวใหม่อาจจะไม่เจอปัญหาตรงจุดนี้มากนะครับเพราะโช้คมันเปลี่ยนระบบมา คราวนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลย Mirage เนี่ยจะโหลดนะ โหลดได้แต่ต้องแนะนำซื้อ stud ดีกว่า stud เดี๋ยวนี้มีตั้งแต่ Gap HE Junior Concept H Drive เอาแค่3แบรนด์นี้ก็น่าจะเหลือละสำหรับ Mirage นี่เหลือเป็นทุ่งเลยแหละนะครับก็ต้องดูก่อนว่าตั้งใจอยากได้ประมาณไหนนะครับอย่าง Mirage ผมบอกเลยว่าโช้คที่ผมบอก3ตัวจบทุกอันนะครับอยู่ที่ว่าคุณชอบ feeling ตัวไหนมากกว่านะครับยางนะครับสำคัญยางสำคัญเพราะแม็ก Mirage ปัญหาเยอะเรื่องสเปคตรงนี้แหละนะครับก็ต้องมาดูว่าคุณผู้ชมอยากได้แบบไหนนะครับสำหรับ Mirage นะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องระบบกรองก็ต้องมาลองเช็คดูว่ามีกรอง BMC ไหมมีอะไรหรือเปล่า นะครับเครื่องยนต์ Mirage โอ้ Mirage มันไม่มีของแต่งเยอะอะมีจานขยายมีจานขยายของ Runstop คู่หนึ่ง 5,500 สำหรับขอบ15แล้วก็มีจาน Dixel ขนาดเท่าเดิม performance มากขึ้น นะครับอันนี้จำราคาไม่ได้ Dixel น่าจะประมาณ 11,000 หรือ 9,000 กว่าบาทนะครับผ้าเบรกมี นะครับก็มาลองดูที่ร้านเราพร้อมให้บริการอยู่แล้ว ส่วนสำหรับนะครับสายพ่อบ้านนะครับที่ไม่ต้องการโหลดรถนะครับ Mirage เนี่ยนะครับมีโช้คตัวเดียวที่ทำในตอนนี้นะครับคือ Endura Pro นะครับตัวนี้ตอบโจทย์ครับดีไม่เด้งไม่กระดานไม่กระด้างด้วยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมแค่เตือนสำหรับคนที่ต้องการโหลด Mirage ละกันนะครับเพราะว่าใครโหลดรถ Mirage เนี่ย สมการเยอะ นะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านโหลด แล้วเจอปัญหาซุ้มล้อ ติดเพราะล้อติดเพราะยางใหญ่นะครับ Mirage เป็นรถที่เจอปัญหาตรงจุดนี้นะครับอย่าคิดว่าเอาทฤษฎีของแจ๊สมาใส่บน Mirage ได้นะครับ คนละเรื่องกันเลยนะครับ ฉะนั้นผมเตือนทุกท่านไว้นะครับว่าการเลือกแม็กของ Mirage นะครับ6นิ้วครึ่ง perfect ไม่ยื่นไม่ปูด ใส่735ไม่ได้อะรถรุ่นนี้ไปลองดูได้เลยถ้าไม่เชื่อผมนะครับแล้วไปลองใส่ดูว่าต้องแก้ปัญหาหรือเปล่า735หลายๆคนอาจจะถามว่าพูดมาหลายคลิปแล้ว735คืออะไร15แรกคือขอบ7คือความกว้าง35คือ offset นะครับอย่างที่ผม request ให้ Mirage คืออะไร6นิ้วครึ่งก็คือ 6.5 นะครับบวก38นะครับบวก40พวกนี้อาจจะไม่ติดซุ้ม นะครับลองดูลองศึกษาดูก่อนว่าสิ่งที่ผมบอกเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับบางทีสิ่งที่ผมพูดอาจจะผิดก็ได้นะครับคุณต้องลองดูก่อนว่าสิ่งที่ผมพูดลองไปทำผมเชื่อว่าหลายท่านเจอปัญหาตรงนี้อยู่นะครับสำหรับคนที่ขับ Mirage ปัญหานี้เกิดแน่นอนนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรสำหรับรถรุ่นนี้นะครับถ้าอยากได้ของแต่งตัวไหนก็ลองปรึกษาดูแล้วกันเพราะมีอยู่หลายอย่างเหมือนกัน นะครับส่วนใครมีปัญหาเรื่องช่วงล่างนะครับรถ Mirage อะไรถูกไม่แพง rack บางท่านบอกมีปัญหานะครับ rack ไม่แพงเลย Mirage โคตรถูกเลยตระกูลมิตซูซูซูกิเนี่ยถูกนะครับก็ลองศึกษาดูแล้วกันมีปัญหาช่วงล่างก็ปรึกษาป.ธนพัฒน์ 2013 ได้นะครับร้านผมมี2สาขานะสาขาติวานนท์กับสาขาบางใหญ่สะดวกสาขาเรียนเชิญสาขานั้นนะครับผมสวัสดีครับเฮ้ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ